สวัสดีค่ะ ดิฉันครูศาสนาสุกัญญาศรีวราค่ะ ผู้ประสานงานคริสตจักรภาคที่ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะนำพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือโฮเชยาบทที่ หก ข้อที่ สาม ค่ะ ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ ให้เรารู้จักให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า การที่พระองค์เสด็จออกก็แน่นอนเหมือนอรุณ พระองค์จะเสด็จมาหาเราอย่างหาฝน ดังฝนชุบปลายฤดูที่รดพื้นแผ่นดิน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ และในหัวข้อในตอนนี้นะคะ ที่ฉันก็อยากจะให้เราทุกคนนั้นรู้จักพระเจ้ากับหัวข้อให้เรารู้จักพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เราสามารถที่จะรู้จักพระองค์ได้นะคะ อาจจะมีคำถามที่ถามเราว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะรู้จักพระเจ้าแล้วพระเจ้ารู้จักเราไหมนะคะ อยากให้ดูในพระวจนะของพระเจ้าในโฮเชยาบทเดียวกันค่ะ บทที่หกข้อที่สี่นะคะ ได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ พระเจ้าตรัสว่านะคะ เอฟราอิมเอ๋ย เราจะทำอะไรกับเจ้าดี ยูดาห์เอ๋ย เราจะทำอะไรกับเจ้าหนอความรักของเจ้าก็เหมือนเมฆในยามเช้า เหมือนอย่างน้ำค้างที่หายไปแต่เช้าตรู่นะคะ พระเจ้าบอกว่าพูดกับชนชาติของพระองค์ เอ๊ะ เราจะทำอะไรยังไงกับเจ้าดีนะ เราจะทำอะไรกับเจ้าดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และพระเจ้าบอกว่าความรักของเจ้าเนี่ยเหมือนเมฆในตอนเช้านะคะ แล้วก็เหมือนน้ำค้างที่หายไปตอนเช้าตรู่ ทำไมพระเจ้าจึงจึงพูดแบบนี้จึงตรัสแบบนี้ เพราะว่าพระเจ้ารู้จักว่า ชนชาติอิสราเอลความรักของเขานี่เหมือนเมฆที่ลอยมาตอนเช้าแล้วก็ลอยไปไหนมาไหนต่อใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกันบางครั้งที่พอตอนเช้าตรู่มันก็หายไป พระเจ้ารู้จักชนชาติของพระองค์ดี ในพระวจนะของพระเจ้าที่อยากจะหนุนใจนะคะว่าพระเจ้านั้นทรงรู้จักเราก่อนที่เราจะรู้จักพระองค์ซะอีกนะคะ พระเจ้ารู้จักเราจากถ้าเราจะดูในหนังสือหนังสือปฐมกาลนะคะบทที่หนึ่ง จะพูดถึงการทรงสร้างของพระเจ้านะคะ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกจนถึงข้อยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไปและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน ข้อยี่สิบเจ็ด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ในพระวจนะของพระเจ้าในปฐมกาลยืนยันว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์และพระองค์ทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์นะคะ แต่ว่าตามพระฉายาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะพระองค์จะปั้นแต่งหรือว่าสร้างเราเป็นมนุษย์มีหูมีตาแบบนี้แล้วพระเจ้าจะเป็นรูปร่างแบบเรานะคะแต่เนื่องจากว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณค่ะแต่ถ้าพูดถึงตามพระฉายาของพระเจ้านั้นเราจะเข้าใจว่าเป็นลักษณะของพระเจ้าพระเจ้ามีอุปนิสัยอย่างไรพระเจ้าคิดอย่างไรพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้าทรงเป็นความสัตย์ซื่อพระเจ้าทรงพระกรุณานะคะพระเจ้าทรงเป็นความบริสุทธิ์นั่นคือพระลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงปั้นแต่งเราถ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้แต่งปั้นแต่งเราเป็นผู้สร้างเราแน่นอนค่ะพระองค์รู้จักเรานะคะมาดูพระวจนะของพระเจ้าอีกสักข้อหนึ่งนะคะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้านะคะเราอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่บอกว่าในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะเน้นกับเราย้ำว่าพระองค์เป็นผู้เลือกเราค่ะโดยพระเยซูคริสต์โดยพระโลหิตของพระองค์โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะเหตุนั้นเองทำให้เราเป็นผู้หนึ่งที่เชื่อวางใจในพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราเชื่อมั่นว่าในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงเลือกเรานะคะก่อนที่จะวางรากสร้างโลกก่อนที่จะก่อนที่จะสร้างโลกนั้นนะคะก่อนที่จะมีจักรวาลนี้พระเจ้าทรงมีเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วนะคะและพระเจ้าทรงสร้างเราเพื่อเราบริสุทธิ์นะคะนี่คือประเด็นหนึ่งและในข้อที่ห้านะคะพระเจ้าทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักตรงนี้สำคัญที่สุดค่ะพระเจ้าทรงสร้างเรานะคะและที่สำคัญพระเจ้าตั้งใจจะสร้างเราเพราะพระองค์ทรงสร้างเราด้วยความรักคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเข้าใจดีเมื่อเรามีลูกนะคะคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจจะมีลูกแน่นอนเมื่อลูกออกมาสิ่งที่ลูกจะได้รับคือความรักจากคุณพ่อคุณแม่ในฐานะที่เป็นลูกใช่ไหมคะพระเจ้าก็เหมือนกันพระเจ้าอัศจรรย์ค่ะพระเจ้ากำหนดเราชัดเจนในพระวจนะบอกว่าพระองค์กำหนดเราไว้ด้วยความรักถ้าพระองค์รักเราแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจพระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัสข้อที่ห้าจึงบอกว่าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์เพื่ออะไรคะเพื่อให้เราเป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเจ้านะคะพระเจ้ากำหนดเราด้วยความรักและพระองค์ให้เราเป็นบุตรของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าถ้าเราเป็นบุตรเราก็จะเป็นทายาทและถ้าเราเป็นทายาทเราก็จะได้รับมรดกด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้าคุณผู้ชมคะถ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าวันนี้ไม่ยากเลยที่คุณจะได้รู้จักพระองค์และถ้าคุณได้มีโอกาสรู้จักพระองค์คุณก็จะได้เป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดด้วยนะคะเอาละค่ะจากพระวจนะของพระเจ้าที่ดิฉันได้ยกมานะคะอีกสักข้อหนึ่งเพื่อจะยืนยันนะคะว่าพระเจ้ารู้จักเราและเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าค่ะอิสยาห์บทที่สี่สิบห้าข้อที่สี่นะคะได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะบอกว่าเพื่อเห็นแก่ยาโคบผู้รับใช้ของเราและอิสราเอลผู้เลือกสรรของเราเราจึงเรียกเจ้าตามชื่อของเจ้านะคะเราให้นามสกุลเจ้าทั้งๆที่เจ้าไม่รู้จักเรานี่คือพระเจ้าที่ยืนยันว่าพระองค์รู้จักเราในอิสยาห์นี้นะคะบทที่สี่ห้าข้อสี่พระเจ้ายืนยันว่าพระเจ้าทรงเลือกสรรเราและที่สำคัญพระเจ้าเรียกชื่อของเรานะคะอย่างเช่นพระองค์รู้จักนะคะ ดิฉันเป็นผู้หนึ่งเล็กน้อยเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะท่ามกลางมนุษย์หลายหลายร้อยหลายพันคนแต่หลายล้านคนนะคะแต่ว่าพระเจ้าทรงรู้จักและถึงเวลานั้นเมื่อดิฉันอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระเจ้าจะเรียกดิฉันว่าสุกัญญาและพระเจ้าบอกว่าเราให้นามสกุลพระเจ้าจะเรียกดิฉันว่าสุกัญญาศรีวราในขณะที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักชื่อดิฉันแต่อัศจรรย์ที่พระเจ้ารู้จักทั้งชื่อและนามสกุลและพระองค์จะทรงเรียกดิฉันทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ นี่เป็นความรักของพระเจ้าที่ยืนยันว่าพระเจ้ารู้จักเรานะคะและในตอนท้ายในข้อที่สี่บอกว่าทั้งทั้งที่เราไม่รู้จักพระเจ้าในโอกาสนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่เราเองควรจะหันมาแล้วก็ทำความรู้จักกับพระเจ้าของเรายืนยันว่าพระเจ้ารู้จักเราและเราควรจะรู้จักพระเจ้าเราจะกลับไปที่โฮเซยาโฮเชยาบทที่หกข้อที่สามนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้านะคะฉบับที่ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งได้บอกกับเราว่าให้เรารู้จักและให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า อัศจรรย์นะคะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เรารู้จักรู้จักไม่พอนะคะยังบอกว่าให้เราพยายามนิดหนึ่งได้ไหมพยายามที่จะรู้จักพระเจ้าทำไมพระวจนะของพระเจ้าต้องบอกว่าให้เราพยายามเป็นไปได้สองอย่างก็คือว่าการที่เราจะรู้จักพระเจ้านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าข้อล้ำลึกของพระเจ้าที่ความล้ำลึกของพระเจ้านั้นพระเจ้าได้เปิดเผยแล้วทางคริสตจักรของพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจข้อล้ำลึกของพระเจ้าหรือรู้จักพระเจ้าได้นะคะแต่ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้แต่เรารู้จักพระเจ้าด้วยตัวของเราเองไม่ได้นะคะแต่โดยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยนะคะและขอบพระคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์ทรงตั้งคริสตจักรค่ะและพระองค์ได้สำแดงความล้ำลึกได้สำแดงน้ำพระทัยได้สำแดงพระเจ้าผ่านคริสตจักรของพระเจ้าดังนั้นนะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะคุณสามารถที่จะรู้เรื่องของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ารู้จักพระเจ้าได้โดยผ่านคริสตจักรของพระเจ้านะคะวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าหนุนใจเรานะคะบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามรู้จักพระเจ้า ประเด็นแรกที่ดิฉันกำลังกล่าวถึงคือยากไปไหมที่เราจะรู้จักพระเจ้าแท้ที่จริงแล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ยากเลยที่เราจะรู้จักพระเจ้านะคะประเด็นที่สองก็คืออาจจะมีบางคนที่บอกว่าไม่สนใจที่จะรู้จักพระเจ้านะคะอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนไม่สนใจพระเจ้าอาจจะเป็นปัญหาที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านสังคมหลายคนมีงานทำเยอะแยะทั้งความวิตกกังวลเพราะเราออกจากคริสตจักรไปเมื่อเราไปอยู่ในสังคมเราจะเห็นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำและเราจะต้องคิดและบางครั้งชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยปัญหาใช่ไหมคะแต่ขอบพระคุณพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่ามาสิมารู้จักพระเจ้าและพยายามรู้จักพระองค์หน่อยอยากให้กลับไปดูที่พระวจนะของพระเจ้าในตอนที่สองนะคะบรรทัดที่สองในวรรคที่สองได้บอกว่า ให้เรารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยให้เราพยายามรู้จักพระเจ้านะคะการที่พระองค์เสด็จออกก็แน่นอนเหมือนอรุณนะคะในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าในการที่เรามารู้จักพระเจ้านั้นการที่เราได้พบพระเจ้านั้นพระเจ้าเวลาพระองค์เสด็จมาท่ามกลางความมืดมิดปัญหาของสังคมที่เรากำลังเจออยู่นั้นแต่พระเจ้าเป็นไงคะพระองค์ก็ออกมาแน่นอนเหมือนอรุณในพระคัมภีร์จากเวอร์ชั่นของอมตะธรรมนะคะได้บอกว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่า ให้เรายอมรับรู้องค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราบากบั่นต่อไปเพื่อรู้จักพระองค์ตราบเท่าที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากฟ้าฉันใดพระองค์ทรงปรากฏพระองค์ฉันนั้นพระองค์จะเสด็จมาหาเราเหมือนฝนในฤดูหนาวนะคะพระองค์นั้นเป็นเหมือนดวงตะวันที่ขึ้นในทุกๆเช้าค่ะตรงนี้ชี้เราเห็นว่าเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าแม้ชีวิตของเราจะมืดมิดเหมือนกลางคืนนะคะแต่ที่สุดแล้วเราก็จะเจอพระเจ้าที่ปลายทางแสงอรุณพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงอรุณในตอนเช้าพระองค์มาในพระวจนะของพระเจ้ายืนยันว่าพระองค์มาแน่นอนค่ะและในความที่บางทีเรามีปัญหามากเราก็จะมักจะพูดว่าแหมมืดแปดด้านใช่ไหมคะแต่พระเจ้าจะเป็นแสงอรุณพระเจ้าจะเป็นด้านที่เก้าพระองค์จะมีช่องทางพระองค์จะมีหนทางพระองค์จะเป็นแสงสว่างและเป็นทางออกสำหรับชีวิตของเราเสมอที่สำคัญพระพระวจนะ ของพระเจ้ายืนยันว่าพระองค์มาแน่นอนค่ะพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะคะและพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระสัญญาของพระองค์ด้วยและสุดท้ายที่อยากจะหนุนใจนะคะจากพระวจนะของพระเจ้าในโฮชยาบทที่หกข้อที่สามบอกว่าพระองค์จะเสด็จมาหาเราเหมือนหาฝนค่ะดังฝนชุบปลายฤดูที่ลดพื้นแผ่นดินเมื่อพระเจ้าเปิดหนทางให้เราได้รู้จักพระองค์เราออกไปยังที่ที่สว่างเราออกไปทางออกที่ไปทางที่เป็นทางออกที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนั้นพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเจอพระเจ้าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยพระพรที่มาจากพระองค์นะคะเป็นเหมือนฝนในประเทศอิสราเอลนั้นเรารู้ว่าสภาพสภาพภูมิอากาศของเขา ในเรื่องของฝนเนี่ยปีหนึ่งฝนจะตกประมาณแค่หกสิบสี่วันแค่สองเดือนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นพูดถึงฝนจะมีค่ามากสำหรับประเทศของเขานะคะและในสดุดีบทที่สามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสามได้พูดถึงน้ำค้างนะคะพูดแค่น้ำค้างก็เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ละเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงน้ำฝนจะเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะคะดังนั้นการที่เราได้มารู้จักพระเจ้าและอยู่ในทางของพระเจ้านั้นเราจะเต็มไปด้วยพระพรที่พระเจ้าบอกว่าเป็นพระพรนานาประการค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็หนุนใจเราในวันนี้ว่าพระเจ้ารู้จักเราและอยากให้เราทุกคนได้รู้จักพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ